ต้องไปแล้วว่ะเฮ้ยเอา อ้าวเลือดน้อยอุ้ยดึงพลาดแต่ยังได้อยู่มั้ง ได้อยู่ได้อยู่มาหน่อยเพื่อนเพื่อน เพื่อนครับเพื่อนครับใครสักคน someone someone something มานี่ เออ <laughs> ในช่วงนี้ก็มีหนังเรื่องหนึ่งเข้าพอดีนะครับผมซึ่งก็คือหนังของคุณแม่ Wonder Woman นั่นเองเรียกได้ว่าตัวกระผมเนี่ยก็ไปดูมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็อยาก spoil มากๆเลย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นไปดูกันเองสนุกจริงและด้วยความที่อินกับ WonderWoman ยังไม่หายเนี่ยวันนี้เราก็เลยจะมา เล่น WonderWoman กันหน่อยนะครับผมเอาอีกแล้วเหรอพี่เอาไปซับอีกแล้วเหรอเปล่าวันนี้เนี่ยจะมาเล่นเป็น Wonder สาย jungle พร้อมกันแล้วใช่ไหมกดไลค์แล้วไปดูกันเลย
ขั้นเทพเว็บคู่ใจสายเติมเกมรวมมิตรทุกเกมที่คุณกำลังเล่นในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FIFA Speed Drifter รวมถึงบริการขาย item code เกมต่างๆ สามารถแวะเข้าไปชมได้ในเว็บขั้นเทพ .in.th by admin เต้ยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมในช่องเดิมกับรายการ Just4Game นะครับผม <laughs> โอเคมาอยู่กับการไต่ rank กันดีฟ่านะครับซึ่งจะใช้เป็นเซต กึ่งแทงนะครับผมในวันนี้นะฮะฝั่งเราได้ตัวโกงมาด้วยเป็นซิปนะครับผม วันเดอร์ใน patch นี้เนี่ยก็หลายๆคนถ้าสงสัยว่ามันเล่นได้ไหมก็ผมว่าก็ยังเล่นได้นะถึงแม้ว่าจะ nerf ไปหนักมากนะครับผม <laughs> มีช่วงก่อนหน้านี้ใช่ปะที่แบบวันเดอร์นี่เก่งมากนะท่านผู้ชมแทงทีเดียวนี่ครึ่งหลอดอ่ะ <laughs> คือแรงมากอ่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ nerf ไปแล้วนะฮะแต่ก็ยังเล่นได้อยู่นะด้วยความผิวของคุณแม่ของเรานะฮะ เร็วๆมามึงจะทำอะไรเพื่อนกูครับ จะทำอะไรเลือดเลยจะทำอะไรเพื่อนหนูฮึบปึ๊บจื้ย flicker โอเค ไม่ได้ละเราฟาร์มช้าแล้วฮะเราฟาร์มช้าแล้วช็อตนี้ <laughs> กะจะฆ่าให้ได้เลยนะเมื่อกี้แต่ไม่ได้วะ ไม่ได้วิ่งมาเคลียร์ creep กลางเลยนะฮะถ้าเราฟาร์มช้าครับ นะจะทำให้เราได้ creep lane ซาต้าเราไปช่วยบนอยู่โอเค ผมเลือกที่จะฟาร์มแดงก่อนนะฮะเพราะว่าเลน carry อยู่เลนทุย <laughs> อยู่เลนบนทำไมชอบเสียงหลงลิ้นพันกันว่าช่วงนี้ฟาร์มไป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 ยังไม่สี่เพื่อนอย่าเพิ่งบวกได้ปะ โอ้โหเพื่อน wannabe มากๆเลย ยังไม่สี่บวกไม่ได้วันเดอร์ต้องมี ulti มันเห็นเราแล้วมันเห็นเรา <laughs> คาเฟนี่แม่งถอยจากเลยเมื่อกี้ <laughs> กำลังวิ่งไล่ยิงเพื่อนแม่งเห็นเราปุ๊บถอยจาก โอเค ขออีกนิดนึงอีกนิดนึง นิดนึงนิดนึง ไอ้สี่แล้ว ซานิดก็มาครับผมเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะซานิด เอาปะล่ะตายได้นะ ตายได้นะมึง คนเก็บเป็น support <laughs> โอ้ my god ลุงเบิร์น โอเค วิจริงๆเล่นได้เนี่ย4-3เนี่ย4-3นะเล่นได้นะ ยังไงดีวะเดี๋ยวเราต้องเชือกแม่นๆ โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย ถ้าโดนตายถ้าโดนตายบอกเลย โอเคครับผม น่าจะจบแล้วฮะเราก็มาเอามังกรต่อนะครับไม่มีใครสนใจมาตีช่วยเนี่ยละ อู้จะตายมังกรจะตีตายเนี่ยต้องเสีย ulti เลยเนี่ยสตาร์ฝากหน่อยฝากหน่อยนะ โดนข่วนอีกทีเดียวกูตายแน่เลย โอเคฟาร์มไปฮะฟาร์มไปออกขวานฟาร์มมานะฮะผมจะเล่นเป็นสายขวานฟาร์มรองเท้าแล้วก็ Spear of Longinus แล้วก็ Frost Cape นะฮะ นะแล้วก็ค่อยขึ้นเป็นดาบแดงแล้วก็เป็นทรอยนะครับผมเซตนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเซต ไฮบริดนะฮะไฮบริดมากๆเลยนะครับไฮบริดกึ่งไปทางแท้งเลยแหละ นะจะทำให้เราแบบยืนได้นานมากๆแถมมี damage นิดๆหน่อยๆด้วยนะฮะวันเดอร์ถือว่าเป็นตัวที่ฟาร์มช้าพอสมควรอยู่นะฮะแต่ว่า มันฟาร์มได้เพราะว่า ในเรื่องของการ gank นี่แหละมัน gank เก่งมากนะครับผมมันเลยเหมาะกับการเป็นตัวป่านะฮะ ในบาง comp ของทีมนะ เพราะว่าเราเป็นตัวที่ gank เก่งถึงแม้ว่าเราจะฟาร์มช้า <laughs> แต่มันออกมา gank ทีนึงเนี่ยคือแบบต้องมี kill กันบ้างแหละอะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยสามารถฟาร์มได้นะฮะ โอเคโอเค Maloch อยู่กับคาเฟนี่เหรอเฮ้ยลุงก็มา เสียบคาเฟนี่ครับผมชื่อปรับ โบะเขาให้อุ้ยมันโดดมันโดด เอาปะละเอาสักตัวเอาสักตัว ถ้ามีตัวเลือดน้อยนะ ลากเข้าป้อมเลย ลากเข้ามากินในป้อมหลอมๆครับผมโอเค ฟาร์มกันต่อฮะเอสมังกร2ตัวแล้วเดี๋ยวมาอยู่ตรงนี้ ฮัลโหลน่าจะเข้าป้อมไปละเห็นเราเอามังกรโอเค ซานิดจ๋า เราสู้ซานิดได้ป่าวะวันเดอร์ ผมว่าสูสีนะใครของนำคือได้อะสองตัวเนี้ยมันคล้ายๆกันนะผมว่าซานิดกับวันเดอร์คล้ายๆกันมาก <laughs> คือใครของนำคนนั้นก็ได้อะ แต่เลียวมะจ๋า เลียวมะจ๋าจะไปใส่ละคะ ฮึมเอ้าโอ้ขอบใจที่วกกลับมา ตายบอกเลย เพื่อนมาช่วยโอ้ยโดดว่ะเอาว่ะ ผมไม่ตีคุณผมจะตีเลียวมะผมจะตีเลียวมะ ไม่นะตัวไหนมาสนิทมาสนิทมาเดี๋ยวระวังก่อนรอ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนไม่มี skill เดี๋ยวฮึบฮึบปั๊บปั๊บโอ้โห เวเลสเวเลสต้องเอาเวเลส โอ้โหดูเลื่อน Maloch ดิ โอ้โห แบบว่า เสียดายซานิสยังอยู่ฮะซานิสยังไม่กลับกูว่าซาต้าบินแน่นอนนั่นไงจัดไป ลากหัวกลับมานี่ทำไรเพื่อนมึงทำไรฮะทำไรฮะ โอ้โหแล้วเราไม่ได้คิวเลย <laughs> ซาต้าเป็นคนได้ shutdown ไปฮะ ก็ดี mage ได้ไปจะได้รวยๆ ซาต้าจะได้แบกเราได้บอกเลยว่า WonderWoman ทำไมไม่ข้ามวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณลุงคุณลุง คุณลุงจ๋าขอฟาร์มก่อนนะแชทอย่าเพิ่งเข้า แชทอย่าเพิ่งเข้ามันจะลาดเปล่าวะลุง ลุงไปไหนละโอเคลุงไม่มาลาสอยากจะบอกว่า Wonder Woman ภาคนี้เนี่ยผม spoil สิ่งที่มันมีใน trailer แล้วกันนะฮะชุดเกราะของแม่นั่นเองนะฮะ ชุดเกราะของคุณแม่นะครับเป็นโอ้โหดีงามมากอ่ะในภาพยนตร์บอกเลยว่าทุกคนต้องไปดูนะฮะ <laughs> อันนี้เขาไม่ได้จ้างนะ <laughs> คือไปดูแล้วชอบจริงๆเราต้องตีแล้วเฮ้ยซานิดมา ออกหลังป้อมโอเค ฮึบฮึบ ต้องไปแล้วว่ะเฮ้ยเอา อ้าวเลือดน้อยอุ้ยดึงพลาดแต่ยังได้อยู่มั้งได้อยู่ได้อยู่มาหน่อยเพื่อนเพื่อน เพื่อนครับเพื่อนครับใครสักคน someone someone something มานี่ เออ <laughs> วู้สะใจ ตายครับผม bye bye ซานิด บอกแล้วเรากับนายตัวคล้ายๆกันเอาเชียร์ละโอ้โหมาไงโอ้โห อุ้ยชึบปั๊บชึบ อุ้ยโอ้โหซิปรอดปะซิป ulti จะมาใน12วิ ไล่ยิงว่ะ สวนลองดูปะล่ะกูหิวฮะความ <laughs> กูทำตาย <laughs> พอไม่ควรทำตามนะความหิวโอเค โอ้โหเดี๋ยวซาต้ามาเก็บได้ฮะ เนี่ยท่านผู้ชมบอกเลยว่า มันก็เป็นการคาดเดาอนาคตนะฮะผมกะว่าซาต้าจะมาช่วย <laughs> แต่เขาก็มาแล้วเขาก็เก็บ2ท่านผู้ชมเห็นไหม เพราะฉะนั้นผมไม่ผิดนะครับทุยกล้องหนับขออนุญาตเปิดกล้องใหม่โอเคลุยกันต่อฮะแล้วก็เรื่องของ rune นะฮะใส่เป็น rune เจาะร้อยมาเลยนะสำหรับ WonderWoman นะฮะ rune อื่น แทบจะไม่เหมาะเลยถ้าเราไม่เล่นเป็นสาย roam หรือว่าเป็นสายอะไรนะฮะ ถ้าแบบจะมาแบบสาย damage สายฟาร์มนี่คือเจาะร้อยเหมาะที่สุดนะฮะ <laughs> อย่าลิอาจไปหาเล่น WonderWoman สายคิ ซึ่งโอ้โหบอกเลยว่าไม่คุ้ม ทำไมผมไม่ดึงไม่โดนสักทีวะเนี่ย โอเค Maloch คาเฟนี่ มึงลึกเหรอคาเฟนี่ฮะลึกเหรอ นี่คือบทลงโทษของคนลึกครับผม ตีตัวหลังฮะอย่าไปตีตัวหน้า เราถึงตัวหลังแล้ว ถึงเฮ้ยเฮ้ยมาไงเนี่ยเอ้ยมาไงเนี่ย <laughs> อุ้ยอีโมจิขึ้น triple kill ปะเนี่ย triple kill ครับโอ้โหอีโมจิขึ้นรู้เลยรู้เลย นี่แน่ เดี๋ยวเลือดเท่าไหร่อ่ะ โอ้โหเลือดเยอะมากไม่ตายครับผมตัดป่าเขาดีกว่าฮะ โอเคเริ่มมาแล้วพลังวันเดอร์นะฮะ ท่านผู้ชม <laughs> คือมันไม่ได้เป็นตัวแบบ เวอร์เวอร์ นะโอ้ย บึ้มดึงกลับมาโอเคตายสะเถิด Maloch พ่อหนุ่มราชาปีศาจ bye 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 ต่อไปนี้เคลียร์หมดเลยฮะ อุ้ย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 โอ้โห แทงเบี้ยวแทงเบี้ยวแต่ตายอยู่ เมื่อ <laughs> กี้กดออกจากตัวซิปแล้วแบบผมกดแทงรัวๆแทงเบี้ยวเฉย แทงลงล่างเฉย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังได้อยู่ฮะแก้เขินได้อยู่เมื่อกี้เราใจกันหน่อยเราใจกันหน่อยเพื่อนไปบนหมดแล้ว ต้องได้แล้วฮะปึ๊บสตาร์ดันอีก wave ให้อยู่สวย เราทำอีก wave ไว้เลย มานี่ไอ้รถบ้า อ้าว เฮ้ย แล้วเลนบนไปโอ้อ้าวตายหมดเลยเลนบน <laughs> ไปดันบนตายหมดเลยเหรอเมื่อกี้ เฮ้ยเหลือรอดแค่ไวโอเลตมาฮะ Dark Slayer ปะ น่าจะโซโล่ไหวนะฮะอุ้ยมีคนมา มีคนมาโอ้ยเยอะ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 แบบนี้รู้เลยว่าเยอะ เดินดุ่มๆมาแบบเนี้ยเดินแบบไม่กลัวนี่คือเขามาเยอะฮะ ถ้าเขาเดินแบบไม่กลัวนะครับผมเป็นกฎอีกข้อหนึ่งของ ROV นะฮะก็คือมันมีเพื่อนแน่นอนอยู่ใกล้ <laughs> ง่ายๆ ง่ายๆแค่นี้เอง เทคนิคดีๆ จริงๆไม่ใช่เทคนิคหรอกมันเป็นอะไรที่น่าจะต้องรู้กันอยู่แล้วนะฮะ แต่สำหรับคนเล่นใหม่คือบางคนก็อาจจะไม่รู้นะ <laughs> จริงๆนะเห็นเขาเดินออกมาเอ้ยมันเดินมาให้เราฆ่า ไม่ใช่นะเว้ยเพื่อนมันแอบอยู่ วิ ลุง ตายซะเถอะลุง บัดแบลดบัดแบลดดาร์กจะตายดาร์กจะตายดาร์กจะโอ้โหไม่ทันว่ะโอเคแต่ได้ไฟอยู่ Maloch ขอเสียบดาร์กฟาดหน่อย เพื่อนไล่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 อยู่เพื่อนไล่อยู่ มาอยู่ ทันปะวะทันอยู่นะทันอยู่นะซานิด อึบปับโชเด็กโอ้ยอม เดี๋ยว <laughs> อมทำไม อมทำไม โอ้โหกำลังจะคอมโบ โอ้โหอมเฉย อมเฉยโอ้โหเพื่อนเรา เขาไม่น่าจะตั้งใจอมเรานะเขาน่าจะตั้งใจอมซาต้าอ้าวชิป เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวนะ วิ โอ้โห อ้าว เบิดเลยเบิดเลย อ้าว กันไงดีวะเนี่ย กูจะกันคือกันไงดีวะเนี่ย ไม่เห็นไม่เห็น ต้องตัดหลัง wave อ่ะท่านผู้ชม ต้องตัดหลัง wave อ่ะ ตัดเลยตัดเลยฮึบ ปั๊บพนิดโอเคเรารีบวิ่งแล้วรีบวิ่งแล้วรีบวิ่งเพื่อนเราน่าจะถ่วงให้อยู่ โอ้น่าจะตายช็อตเนี้ย ไม่ได้ละตายแล้วตายแล้วท่านผู้ชม ถ่วงไว้ให้นานที่สุดแล้วกัน มาสิไม่รอดโอเคมีมังกรนี่สิแต่ผมตัด wave ไปละ โอ้โห ไม่น่าเลย <laughs> ไม่น่าเลย ผมมัน fight เสร็จแล้วผมวิ่งมาเคลียร์ creep ข้างอ่ะผมมาเลนขวา โอ้โหแล้วตายเลยฮะ แล้วคือเพื่อนเราไปเลนกลางหมดเลยแล้วก็ตายกันหมด ผมไม่คิดว่าเพื่อนผมจะไปนี่สิ โอ้โหพลาดจริง ผมพลาดตรงนี้จัดๆโอ้โหได้บาแหลกเลยปะเนี่ย เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ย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  เฮ้ย สู้ไม่ได้เพื่อนโอ้โหแล้วกิ้งไปนู่น <laughs> จบเลยไวโอเลต ไวโอเลตตายแล้ว เย่ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยแทงรถ โอ้โหบายจบอย่างรวดเร็ว <laughs> ความอินใน Wonder ความอินในหนัง WonderWoman ที่เพิ่งดูมาก็ไม่สามารถช่วยให้คุณชนะได้ โอเค แต่ดาวไม่ลดฮะ MVP ที่1อยู่ โอ้โห มันพลาดช็อตเดียวแล้วมันจบเลยอะ พลาดช็อตเดียวจริง ดูคะแนนดิท่านผู้ชม 11.0 เยอะกว่า MVP ฝั่งตรงข้ามอีกอะ MVP ผมอะ คือมันจะชนะอยู่แล้วมันมาลอมมาล่อแล้วฮะ โอ้โห โอเค มันพลาดจริงๆอะช็อตนั้นอะคือผมคิดว่าเพื่อนผมจะถอยหมดละ คือแบบเราไปฆ่าซานิส ฆ่าซานิสเราฆ่าไม่ได้ใช่ไหมแล้วซิปก็อมแบบถอยออกมาแบบถึง buff ฟ้าแล้วอะพอถึง buff ฟ้าตี buff ฟ้าเสร็จผมก็เลยแยกออกไปดันเลนขวาแต่เพื่อนดัน ไปเลนกลางกันหมดท่านผู้ชม <laughs> ไปปุ๊บตายหมด ตายหมดแล้วผมก็ตัด wave หลัง wave โอ้โห ตัดหลัง wave เสร็จก็ เขาก็ยาวได้เหมือนเดิมฮะ แล้วเขาก็ fight ดีกว่าด้วยเพราะว่าไม่มีผมนะ <laughs> คือถ้ามีผมอยู่อ่ะผมหยุด Maloch ได้อยู่อันนี้คือ Maloch มันโดดมาแล้ววงแตกหมดเลยฮะ มีซิปเกม ไอ ซิปเนี่ยเกมนำมันจะเก่งนะฮะมันคล้ายๆตัวแทงหลายๆตัวแหละเกมนำมันเก่งแต่ว่าถ้าเกมตามมันจะประมาณนี้แหละมันกันบ้านยากอะไรมันก็ยากไปหมดนะฮะ โอเคนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะคลิปนี้ก็ <laughs> ฮาๆไป <laughs> แพ้เฉยแต่ไม่เสียดาวนะ แล้วเจอกัน see you ชอบกดไลค์ด้วยล่ะ